ตัวใหญ่ที่บ้านเลยนะ
โอเคต้มปลาต้มปลา
โอ้โหมีอะไรกินเยอะแยะ
ต้มปลากับต้มปลาครับ
เดี๋ยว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 
มีต้มปลากับต้มปลาครับสองอย่าง
โอ้โห น่าอร่อยจังเลย โอ้โห น่าอร่อยจังเลย มีข้าวด้วย มี โอ้ย
ลุงมานาไม่หลงนะครับผมเข้าไปถึงรถไม่ทันแล้ว ให้กัปตันย่าง
ทำไมย่างคนเดียวอ่ะ
อ้าวก็ FC เขาไง
อ้าว
เท่าไหร่ละพี่ ป้าพันตานะ
โอ้อันนี้ของแม่อันนี้ของแม่
อะไร
เอาก็ของแม่ไง เออ
อีก
จะให้ไปเกะกะทำไม แม่ก็เก็บให้
ต้มไก่เอ๊ะอันนี้ต้มปลาครับ
ปลาต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลาโอ้น่าอร่อยมากเลย
เอาตักแล้วก็หาที่กินกันเองเด้อ
ตักแล้วก็หาที่กินกันเองนะคะ
เออเดี๋ยวจะขยับขยับจะยืนกิน้โอ้ยข้าว
อันนี้ก็ต้มปลานะครับอ้าวโอ
เขาสวยเขาสวย
เอา นะ
ข้าวสวย
ข้าวหล่อไม่มีเหรอครับ
มีครับมี
ข้าวสวยข้าวสวย
เขารออยู่พี่อ๋อครับ
เออขอบคุณครับ
ถ้าผู้ชายตักมันจะเป็นข้าวหล่อ
เอ๊ะพูดดีไปตบมือหน่อยนะ
โอ้โห
แต่ถ้าผู้หญิงตักมันจะเป็นข้าว
จับมือหน่อยจับมือหน่อยพูดดีไว้พูดดีไว้
น่าอร่อยมากอ่ะเปิดข้าวสวยดูสิ
ข้าวหล่อ
ข้าวโหลนะอ่ะเปิดดูสิ
เข้าโลก
โอ้โห
โอ้ หล่อจริง
ยน่ากินเลย
ดูสวยนะข้าวสวยมากเลย
อุ้ ยสวยมากเลย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มเอาแจว
แจวแจว
โอ้ ยูทูบเบอร์เราอิ่มแป้เลยเนาะวันนี้เนาะ
ลุงอ๋อถึงขั้นนั่งเฝ้าแล้วค่ะ FC
เอามาถึงที่ครับ
ดีใจมากเลย
มาถึงที่ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
ปกติต้องมีฝ้ายด้วย
มาถึงที่ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ลุงจิมได้ยินข่าวว่าลดความอ้วนใช่ไหมครับผม
<laughs>
โดนครับโดนพี่มานาสกัดไปแล้วนะครับลุงจิมมี่ลดข้าวยัง
ลดความอ้วนแกบอกแกลดความอ้วนมื้อเที่ยงแกไม่กิน
โอ้ ถ้าลุงจิมอ้วนนี่
อุ้ยนี่
แกจะกินเฉพาะข้าวเช้าข้าว
ถ้าลุงจิมอ้วนเนี่ย
เอ้าไหนว่าต้มปลา
เย็น
กัปตัน
ดี
เอาจานมาให้แม่เร็วเลยแม่
นี่ต้มไก่นี่
ใคร
จะเอาก่อนเลย
ก็มาเลยสิ
นั่นนั่นนั่น
ตักเลยนะครับ
นี่ไม่เอานะครับ
อร่อยมากเลย
บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ ไหนเราถวยมาเลย
กินไก่กินปลาไปกินปลา
เอาหัวกันนะ
กินด้วยกันนะ ปลา มีเขียวเนาะกินปลาสิ
อ๋อมีปลาด้วย
โอ้ยอร่อยมันไปแล้ว
ต้มปลานะคะ ตักแบบคล่องแคล่วว่องไว
<laughs>
เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลือกก่อนนะครับ
โยทำไมเลือกจังคะ
เลือกเอาแต่หนังๆครับผมชอบหนังครับ
โอ้เดี๋ยวจะ
ให้หน่อยนะ
ขโมยกินเลือกออกมาเลย เดี๋ยวจะขโมย
เอาไก่บ่ แม่เอาหัวนะ
เอาหัวมัน
ตักเองครับตักเองครับชอบไหนตักเลย
มาเดี๋ยว พี่ก่อน ตักให้ลุงจิมก่อน
เออให้ลุงจิมก่อนแล้วเหรอ
เออพอเรากินน้ำกันก็กินน้ำกันปลาก็ไก่
ฮะ
ลุงจิมคนเดียวนี่กินเยอะไหมเนี่ย
เอ้าก็วางโทรศัพท์
แม่ผู้ใหญ่
นี่ไง นี่จะตักใครอยู่นี่
ได้ค่ะ
เออเอากินด้วยกันเนาะ
ก็กินด้วยกันนี่แหละ เว้ย
เดี๋ยวค่อยอยากกินข้าวนี้
เอาข้าวก็นี่ไงก็กินด้วยกันนี่ไง
ข้าวกับตันก็ดีเดียวค่ะนี่กัปตัน
ไอ้เหี้ย โอ้ย ไหนกัปตันกินไหน กินนี่เอาพอ
เออมารวมกันเราเนาะ
กินนี่พอ ต้องต้มปลาอย่างงั้น
จะได้ขโมยกินของคนบางคน
เอากินด้วยกันนะผมก็กินนี่แหละเอา
เออเอา
ไม่ได้ครับกินหลายคนไม่ได้ครับมันเกะกะครับ
เอ
ไปแยกกินต่างหากเลยครับ
อยืนกินเอาก็ได้เนาะ
กินเต็มที่แค่3 คนครับ
อะไรจะขนาดนี้
ใครจะเอามาเลยค่ะ
ขอตักให้ลุงป้าด้วยนะ
ตัก นะผม
ดูสิคะปลาตัวใหญ่ๆพี่อ๋อไม่เอาเลย
โอ้ยดูกินต้มปลาน่าอร่อยกว่า เอามาต้มปลามันหน่อย
เอาต้มปลานั่นแหละเอามาเลยรวมกัน
หัวมันพี่อ๋อมัน
4-5 คนเรา
โอ้ยหัวมาเถอะ
เออ อุ้ยน่าอะไรไส้มันล่ะแม่ผู้ใหญ่
ไม่รู้ไส้ค่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้ไส้
มีต้มปลากับไก่กับต้มไก่
อ่ะ
ไส้ทิ้งหรือยังก็ไม่รู้
โอ้
เอาวางครับวาง
ค่ะ
ยไม่รู้ใจ
โอเคครับ
อีก
โอเคครับไปยกไปที่อื่นเลยครับผมจะกินข้าวแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ยกได้ไหมอ่ะ ไล่จริงเลย
ผมจะกินข้าวแล้วยกหนีไปเลยครับยกหนีไปเลยครับ
กัปตันก็
พี่ขวัญตา
เจ้านี่ลูก
อ๋อพี่ขวัญตาเลย
เดี๋ยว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 
นี่ไปนะ กินวันนี้
ตามเขาเจ้า ทำไมไม่เอาจานนะคะ
แม่ผู้ใหญ่ ค่อยแม่ผู้ใหญ่ค่อยอยากเอาจานค่อยเอาตักให้ค่อยหน่อย
ก็ได้ค่ะได้ค่ะมา
มันจะไม่ได้ล้างให้ไงเอาไป
ไม่ต้องล้างเอามาทิ้งไว้ให้แม่แล้วเราเอาไปล้างที่บ้านนะคะกินหนูก็เอามาไว้ตรงนี้เหมือนเดิม
เออ เอาให้พ่อฟื้นอันนั้นเขาไปสกล อีพ่อฟื้นบอกว่า
ใหญ่5 โลเลยกัปตัน
แม่ผู้ใหญ่มาแล้วเอาปลาให้ค่อยกินเด้อวันนั้นค่อยกินน้ำมันแล้วก็อร่อยมาก
จำยาก
จ้า
พอ
เอาไว้ให้พ่อฟื้นนะ อันนี้
สามีกลับไปนะพี่กับไก่เดี๋ยวจะหาจักรยานกลับก็ได้
บ้านแล้ว
มันไม่เยอะนะคะกับข้าวไม่ค่อยเยอะก็ได้
อืม
ผู้ใหญ่ตักให้แม่หน่อย น่าจะไม่ถึงสิบนะคะ
เอาเลยมือเจ้านะตักให้แม่หน่อยนี่
เอาอะไร
ข้าว
ข้าวเจ้าก็มาเอาด้วยค่ะเด้อ
เดี๋ยว เอาข้าวไง
จะเอาข้าว
ของไผ่
แม่กินน้ำกับเจ้าก็ได้หรอก
เดี๋ยวค่อยจะ เอาค่อยเอาถ้วยมาจากเงินเลยนะ อาจารย์ตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวต้องรอก่อน เอาหูยังไม่เข้าอีกแล้ว
อันอย่าง
กลัวไม่อิ่มเอาอีกสักหน่อย
ทางแซ่บ
โอ้
จะกินเยอะวันนี้
ดูพี่อ๋อกับ
ฮะ
พอโอ้ยพอแล้ว งั้นแล้วโอ้
ให้นายด้วยค่ะ
ย คนอะไรเนาะ
นายมาตักเอาแล้วนะคะนายมาตักเอาแล้ว
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
สร้างก็จะนอนรุ่นนอกไปทีมข้างหลังเด้อ
เอาผมพอแล้วนะครับผมให้ยกไปแล้วนะครับยกไปเลยครับยกออกไปเลยครับผมจะกินข้าวครับ
ไล่แล้วนะคะ
ครับ
แม่พอแล้วพอแล้วไม่ยก
ไล่แล้ว
ครับยกหนีไปเลยครับ
เลยนะ แม่ไม่ได้มาตั้งที่แรกเลยนะ
หนีจริงเลยหนีจริง
พี่จะยกเอาอันนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเราจะเอาช้อนใส่หน่อย
ยกหนีจริงเลย
เอาข้าวแล้วล่ะ
ไล่แล้วไล่แล้ว
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดตัก
ตักเลย อันนี้ข้าช้
อันนี้ของใครมาเอาไปด้วยดิโอ้ย
อนอันนี้โอ้ยเขาจะกินด้วยเราอยู่
อยู่สบายกว่าเขาเนี่ย
นี่ได้เผากันนี่เผาก็มีแล้ว
โอ้ยตายแล้วรัชนี
ข้าวเจ้าก็มีนี่
เดี๋ยวยังไม่ครบ8อยู่ ยัง6อยู่โอ้ยลูก
เผานกเผาเอาโอ้ยหิวอะไรตัว
อันนี้ซ้อนก้อย
ไม่ ใครเลี้ยงครับไม่ใช่ ใครเลี้ยงครับ
อ๋ออันนี้นะแม่ของแม่ผู้ใหญ่ปลาน่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าต้มไก่ของคุณตากับข้าวนี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
หมดแล้ว
โอ้ไง
พี่อ๋อเอาไหม
เอาครับเอาครับเอา
พ่อป่ะจ๊ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
แล้วค่อยตักเอาใหม่เนาะ
ครับผม
ปิดก่อนมันสวยปานนั้นนะปิดก่อน
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยจะปาพริกหลอมากัดกัดเลย กินข้าวนี่
ข้าวเหนียวบ่เจ๊
นี่ข้าวเหนียว
จ้าเดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียว
นี่จะติ๊บจะเขาจุกเอาลูกข้าวเหนียว
กินกับแม่พี
อันนี้นะปลาบอกอันนี้น้ำปลาบอก
ไม่ไอ ไก่
น้ำไก่
ไม่มี
น้ำปลาเนี่ยเอาเยอะๆเนาะ
ไม่มีแจ่ว
เอาไว้เยอะๆจะให้นี่น้ำปลาน่ะ
เออน่ะจะเอาน้ำปลาไว้ซดนะ
ตัวเลยลูก เอาเลยลูกเขาเอา
แบ่งแก้วแหน่จักหน่อย
กินแต่ข้าวเปล่าก็อร่อยเนาะ
เมื่อไรบ่แม่คุณยายต้ม
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
พี่จ้าไปเบิ่งลูกเขาโบกไปแล้วเหรอ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ